สวัสดีครับ ผมรอตุลานะครับ วิธีดูพระเนื้อดินกรุเก่าโบราณ องค์พระตัวอย่างจากพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรครับ พระกรุกำแพงเพชร พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกันหนก แสดงไว้หลายคลิปแล้วครับ ลองดูเปรียบเทียบกับตอนที่ผ่านๆมานะครับ มีหลายใบหน้าเลยครับ ก็ถึงได้เรียนท่านผู้ชมว่าเราจะไป ไปดูตำหนิแม่พิมพ์อะไรเนี่ยมันไม่ได้ ไปจำแบบใดแบบหนึ่งไม่ได้ ไม่งั้นพลาดพระแท้อะไรนี่เฟรมกล้องไม่พอแล้วครับเนี่ย ห้าใบหน้าแล้วครับ ห้าพิมพ์ละพระกรุนะสร้างหลายมีหลายกรุแล้วก็สร้างเยอะครับแต่ละกรุก็มีหลายสภาพ เอาละครับดูองค์นี้ อันดับแรกเลยก็ดูความงดงามครับ พระองค์นี้แต่งผิวมานะครับ ติดใบหน้าชัดเจน พระพิมพ์นี้ก็มีเอาไปลงในนิตยสารพระเครื่องเหมือนกันดินละเอียด ดินนวลละเอียด แห้ง ถ้าคนที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ดูแล้วจะเข้าใจว่าเป็นพระใหม่ ก็ช่วยไม่ได้ครับ มีหลายคลิปให้ดูก็ไปดูกันแล้วกัน อันนี้ขัดแต่งผิวมาแน่นอนครับ แต่ก็ยังมี สีขาวตามผิวพระให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ราขาวนะครับ ดินนวลกรุฝังอยู่ สีดำตรงเนี้ย ด้านบนทางขวามือนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นการทารักหรือทาอะไรวะละขออภัยครับ ทาอะไรเอาไว้ นี่ดินละเอียดเลยครับ ที่พอดินละเอียดอย่างเงี้ย พอไม่เห็นไอ้ อะไรอ่ะ เป็นสีส้มๆแดงๆที่เรียกกันว่าว่านดอกมะขามก็จะไปบอกว่าเป็นพระปลอม คลิปนี้ครับ เปิดโลกทัศน์ คนที่ชมจน จบเวลาจะได้ทราบว่า พระซุ้มกอกรุกำแพงเพชรเนี่ย วิจิตรการตาผมจะนำพระว่านหน้าทองครับมาเทียบกับองค์นี้ครับ หน้าทองครับหายากมากนะครับ น่าจะเคยแสดงเอาไว้แล้วในตอน เพลย์ลิสต์ เรื่องว่านหน้าทอง อันนี้คัดเลือกพิมพ์ที่ ใบหน้าท่านที่ใกล้เคียงกันนะครับ องค์ว่านหน้าทองทางขวามือเนี่ย ผิวด้านหน้าเป็นทองคำนะครับ ทีนี้ ไม่มีใครเคยเห็นแน่นอนครับ ว่านหน้านาคครับ ไปดูใน playlist ว่านหน้าทองนะครับ มีให้ดูหลายองค์ อันนี้ดิน หลุดแล้วครับเนี่ย ดินกรุหลุดแล้วครับ ไม่เป็นไร ก็พระแห้งนะครับ แต่หลังที่เป็นว่านไม่หลุด อ้าวดูว่านหน้าทองกับหน้านากนะครับ แห้งครับ เป็นแผ่นเหมือนตีเป็นแผ่นบางแล้วก็ขึ้นรูปขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูปองค์พระ หาชมยากนะครับ เท่าที่เห็นเท่าที่ทราบจะมี น่าจะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นแหละครับ ลองไปดู ต้องจับเบาๆครับ มีทั้งเป็นดิน ซ้ายมือก็เป็นดิน ขวามือก็เป็นดินแหละครับ ถ้าภาพไม่ชัดจิ้มสัมผัสนิ้วสัมผัสที่หน้าจอนะครับ เลือกความละเอียดของภาพนะ คุณภาพ สูงสุดเลยครับ หนึ่งพันแปดสิบ แห้งครับ หน้านาคครับ เข้าใจว่าเป็นนาคนะครับ คือทองผสมทองแดงนั่นแหละครับ ทองคำ ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ ก็ไม่อยากจะทำความสะอาดนะครับ เก็บไว้อย่างเงี้ย พอความหน้าดินก็หลุดไป ผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่า พระองค์กลางเนี่ยเนื้อดินธรรมดาเนี่ย ราคาแพง แพงที่สุดไม่ใช่หรอกครับ ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ แล้วแต่จะตั้ง แต่ท่านผู้ชมก็ดูแล้วกันว่าเนี่ย หน้าทองเนี่ยว่าหน้าทองกับหน้านาคเนี่ย งดงามมากนะครับ หายาก ส่วนจะแพงหรือไม่นี่ผมไม่ทราบ ก็ใช้วิจารณญาณดูกันครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นซุ้มกอมีกนกพิมพ์ใหญ่นี่แหละครับ อีกแม่พิมพ์หนึ่งครับที่งดงามครับ เป็นพระหลากหลายสภาพที่ดูง่ายโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ